จูบให้ล้มเป็นยังไง
เออเขาจะกินข้าวไปกินข้าวก่อน
กินข้าวแล้วกินไอติมใช่ไหม
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เตือนแล้วนะ อีอี Fararim Story
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fararim Story นะครับ เห็นพี่บิ๊กขึ้นก่อนอีกแล้วแบบนี้ใช่แล้วครับ เราจะมาแกล้งฟิล์มกันนะครับ <laughs> วันนี้นะครับจะทำให้ทุกคนรู้ว่าจูบให้ล้มเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้นะครับก็สายมากแล้วบิ๊กหิวข้าวมากแต่ฟิล์มยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวเราไปปลุกพี่ฟิล์มกันแต่การจะปลุกฟิล์มยังไงนั้นไปดูกัน ไม่ยอมตื่นสักที จืน จืน จืนเนี่ยแล้วหิวข้าวแล้วกินข้าวกันนะ
อืม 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 อืม
จืน
อืม
จืน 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 จืน
อะไร
ตื่น
ตื่นไปไหน
ข้าว จืน จืน
แป๊บนึง
แบบ
เจ็บ
เจ็บอะไร
เจ็บหน้า
เจ็บหน้า เจ็บไงอ่ะ
เธอจิ้มเลย
มันจิ้มเลย จูบอ่ะจูบอ่ะ
เร็วแล้ว
ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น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 
อยู่แล้ว
โอเคตื่นแล้วนะ เฮ้ยจัดการมัน มันไม่ยอมตื่น ฟอร์จูน เดี๋ยวจัดการมัน มันไม่ยอมตื่น จัดการมันเลย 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 ปลุกมันสิฟอร์จูนไม่ใช่ไปนอนกับมัน
ข้าวแล้วนะ
ครับ ตื่น ตื่น ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้หิวข้าวแล้ว ตื่น ตื่นแล้วนะครับ โอเคปลุกฟิล์มได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้บิ๊กหิวมากแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อข้าวขึ้นมาให้น้องกินเจอกันครับ
2 hours later.
บิ๊กลงไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ ซื้อซุกี้มาให้น้องด้วยเดี๋ยวเรามาแกะซุกี้ใส่จานแล้วก็ไปเรียกน้องมากินข้าวกัน นี่เสร็จแล้วเราไปเรียกน้องมากินดีกว่า อร่อยไหม อร่อยมากปะ
กินมา
กิน ไม่เอา
เอา แล้วบอกกิน
อะไรปาก
อืม
เลอะ
น้ำจิ้ม
เอ๊ะ
อืม
เด็กน้อยไปตัดผมมาใหม่เหรอจ๊ะ เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยเจ๋อ
เป็นอะไร เธอเขาจะกินข้าว
กินไปดิเธอไม่ได้ใช้หูกินทั้งหน่อย
ก็เธอมากวนเขาจะกินยังไง
ไม่กินอย่างงี้ไงกินไปดิ
อืม
น่ารักจังเลยวันนี้ทำไมน่ารักจังเลย
น่ารักทุกวันอยู่แล้ว
อยากทุกวันเลยเหรอ
เออเขาจะกินข้าว
กินดิ กินไปดิ
เอออย่าเพิ่งมากวนเดี๋ยว
ใครใช้ให้ทิ้งเขาไปกินคนเดียว ไม่ใช่ไม่ดีให้เขาลง
เธอลงไปกินเองคนเดียว
ไปกินข้าวคนเดียว
ก็เธอลงไปเองเธอไม่ยอมรอให้เขาทำอะไรให้เสร็จ
ก็เขาหิว
นะก็เห็นปะก็เธอไปเอง อืม
จุบหน่อย
อืม อืม
จุบหน่อย จุบก่อน จุบก่อน
เคี้ยวข้าวอยู่
จุบก่อนหนึ่งคำ ให้กินไอติมเหรอ
ดิมันอ่ะ
ไอติมสตรอเบอรี่
ซื้อเด็ก
ให้กินไอติมไหม กินไอติมปะ
ไอติมยังไงเหรอ ฮะ
ไอติมยังไงหรอไอติมยังไงหรอกินไอติมปะ
กินข้าวอยู่เธออย่าเพิ่งกวนได้ไหมเนี่ย เออ
หืม
เรากินข้าว
แล้วเธอน่ารักอ่ะ
เออดูแล้วเดี๋ยวค่อยหอม เออ
มัว
ไม่หมดแล้ววันเนี้ย
ไปกินไอติมดีกว่า
เธอขอกินข้าวก่อน ขอกินข้าวก่อน
กินข้าวแล้วกินไอติมใช่ไหม ไม่ใช่ไอติมที่ไม่ได้แปลความว่าไอติมนะ
และติมอะไรอ่ะ
ไอติมที่ไม่ได้แปลความว่าไอติมไง
และติมอะไร
ไอติมนั่นแหละไอติมลูกกะทิ
เธอจะกินข้าว โอ้โหอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
เธอ
ได้เหรอหิวน้ำปะ น้ำที่ไม่ได้หมายความว่าน้ำอ่ะ
ไปหยิบน้ำมาไปหยิบน้ำให้หน่อย
หยิบ
จะหมดแล้วไปหยิบน้ำให้หน่อย
น้ำ
ไปเอาน้ำ
เอา มันหยิบไม่ได้
ไม่ใช่น้ำนี้
มันต้องคั้นน้ำออกมา
ไปหยิบน้ำเร็ว
A few moments later.
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเหรอ ทำไมไม่เหนื่อย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยอะไร
ต้องการจานอีก
เอามาดิจะได้ล้างทีเดียว
มีแค่นี้
อะไร อะไรเป็นอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร
เธอมันจักรจี
จุ๊บเฉยๆ
ไม่เอา
ทำไปดิจุ๊บเฉยๆ
มันจักรจี
ทีนึงทีนึงทีนึง จุ๊บ ทีนึง ทีนึงทีนึงไปละ ล้างไปดิ
อย่า
จุ๊บ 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 จุ๊บ
เหม็น เหม็น
กินไอติม
ไปซื้อดิโอ้ยเจ็บ
เคี้ยว เด็กกระเป๋าวิ่ง
อ๋อ เธอเป็นอะไรเนี่ย
จุ๊บเฉยๆ
อ๋อ เธอ เธอ ไปไกลๆเลย เธอ ขอนั่งย่อยก่อนแป๊บนึง มันเพิ่งกินมามันอิ่มอยู่ ขอนั่งก่อนแป๊บนึง เธอ
ไปกินไอติม
ไอติมไหน
กินไอติมก่อนนะ
ไอติมอะไร ฮะ
พาน้องไปกินไอติมก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย เจอกัน
อะไรไอติมอะไร
ไอติมไง
ฮะ
ไอติมไงกินข้าวเสร็จแล้วต้องกินไอติม
โอ้ยเมื่อยจะเดินจะลุกมันเมื่อย
ไม่เมื่อยเธอนั่งเฉยๆเขาอะเมื่อยเธอไม่เมื่อย
เมื่อย โอ้ย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ subscribe กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย